ได้ทุกคนจริงๆได้หน้าอวบอทุกคนอู้หน้าอะไรนี่มื้อนี้บ่มียังไงทุกคนทักทายสบายดีตอนเช้าทุกคนมีถนน่ายคลิปตอนเช้าสบายดีทาง f อทางติ๊ t o k อกแล้วก็ f อทางเพจแล้วก็ f อทาง u t u b e โอเคทุกคนมื้อนี้พามากินนี้ทุกคนมกักกะทันยักทุกคนอันนี้มกักกะทันเด้อนี่เ้อมาพามากินส้มมกักกะทันแต่มันก็บโบส้มดอกแต่ว่จสิเอ,อันนี้เจียวปลาเด็ก คุยกินน้ำนี่ทุกคนนี่เป็อย่งงยยางยุ้ยยุยเป็นย่างย้ยยุยนะมามากินกินส้มม้ำกันเด,อด้อกินซ้มเตะเ้าทุกคนใหาคลิปนิดใหายเตะเ้าเด้อทุกคนเดอ้อขอโทษขออภยยัอยไล่บุคคลมีเวลาทุกคนเฮ็ดคลิปตอนเซาก,ก็เอาลงตอนแรงบุคคลมีเวลาดอกกนเหาจะเฮ็ดกับงานเฮ็ดงานไปเอฟซีทางติก๊กตอกเลยลองลองเลย เพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเท่าน,นั้นเดอ้อต้องทื่อซาเดอ้อเอกซีนะฮหักทางหน้าทางาทางิกตอกเดอ้อแล้วก็ทางเพจทาง YouTube ถ้ามักคลิปนี้กระดุมฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเะไรทุกคนเอ้ยมานะมากินนรำกนนนันเลยนี่กระถั่าเย่าแยะถั่เห็นบ่กะถันงเลยนี่เห็นบรอถันงคุยเจเียวปลาแดงอยู่เลยฮะ อครับกินไปกินมากต่สิเวาเรื่องหนึง่งเดือนไปเดือนหใม่เพ้นน้องน้อยเพู้หนึ่งคุณนตอบคอมเมนต์เนาะสีสัมวันซื้อเพิ่นไว้ว่าเว้ยค่อยโยงเจ้าค่อยอ็น ค่อยเอ็นจังซันจังซีนะเจ้าคือบัตอบค่อยเดเป็นยังค่อยเอ็นเวรบบัซีเจ้าคือบ่ตอบค่อยใบเทโดยขอโทษเด้อขออภัยด้ออันส่วนแร่นะมีแต่คนเมนดาเลยว่าเสียให้ให้จังซันจังซีเนาะกินข้าวคำใหญ่กินข,าขนา้นขาวเสี่ยงดังมีเสียงจบจบจ็บจบจังซันจังซีเออมีนคนบุรีเื้ได้เนาะก็เอาใจคนที่เมักบุรีเออยนะขึ้นมา เ่อดับสะ دان เขา้าพอเอาเธอหน้าจะบอกให้เฮ็ดคือแบบเอื้อยนี้อีกเนาะเฮ็ดใ,ใ,ให้เอื้อยเป็นตัวอย่างคือจะเฮ็ดแบบเป็นตัวอย่างเนาะคือคือแบบไปบูลลี่คนอื่นคนอื่นกับบม่มากคือการเนาะความู้สึกเนาะแท้เรื่องนี้กาตั้ตังเนาะอันนี้เราทางติ๊กต็อกเลยทุกคนแนะนําแนะนําอันนี้ความคิดของเอ,อื้อย์เนาะความคิดส่วนตัวของเอ,อื้อยเนาะแบบบอกให้เราดันั้นเนาะบ่มวลเขาหมกเขาใจได้เนาะที่ว่าแบบ เอฟซีทีน่าหักทางพี่กจอกนะมาคอมเมนต์แบรนยองกินแซ่บทางสันยังซีผู้งานจังสันยังซีหน่าหักจางสันงซีขอบใจขอบใจได้เนาะเลยจะขอบใจขอบใจได้ทุกคนเนาะขอบใจตามคลิปนี้เลยเนาะต้งคลิปไปทิศเดียวนะดังระเบิดระเบอขอบโมขอบใจได้ทุกคนอย่าลืมไปติดตามทางอันทางเพจท่านหมออนุกินแซ่บกลิ่เข้าไปเลยเนาะทุกคนท่านหมออนุกินแซ่บแล้วก็คลิปยูทูบท่านหมออนุ แซ่บคือกันเนาะภาษาไทยก็ได้แล้วก็ติดต่เอเบิ่งย้อนหลังก็บแบบทางฟเฟซก็ได้ฟเฟสซื้อลิ้นซื้อสายลาเนาะสายลานพอนบิดาแล้วก็สิมาบอกทุกคนเด้อว่าท่านมอาอดงจากปีแล้วท่านมอาอนงสามสิบเอ็ดปีเนาะอยู่เมืองล่วงขาบางแข้งล่วงขาบางเฮ็ดเบียกอยู่เมืองสิงเงิน,นหพงพอเมืองสิงเงินตัวแรงมาจะมาเฮ็ดอยู่คลินิกอยู่คลินิกผลสะอาดท่าน พุธดงยักบวกเขี้ยวอัดเคี้ยวจัดตัดเคี้ยกับสมัดไปห้าอันทันหมออนันงอยู่ท่านใดเลยเนาะต้องตามคลิปนี้เลยแล้วก็มีอันน้องผู้หร่งเนาะที่ว่ามาทาเอวเ,เอ้ยมีพูดแบบเอ้ยังประัานมีเถืะอยังสวดอยู่เนาะเราเป็นยังจึงบุมีเซมก็ย้อนมาหนึ่งหมาหน้าที่การงานฮาเดนเนาะยุ่งเวียกสารพัดสารผาแดนแล้วก็บรรเดยคอยเดยส่วนกับ เรื่องอันประเภทแนวนี้ได้เฮดเรียกเมื่อเขาเฮดเรียกเมื่อเราตอแเลงตอะเลงมาเขาก็ยักพักพนสิบางทีก็ได้ไปลิ้นไปลกไปเที่ยวก็ส่วนน้อยส่วนแรกก็มันจะเฮดเรียกมาเมื่อแล้วก็ไปนอนพักพ่อนอยู่เฮือนขนาดแตบุคคยบเดี๋ยวออกไปใส่ดอกก็เรื่องเลือกนี่ก็ทุกคนก็ยักเลือกในเื่องของแนงเนาะแล้วคนที่เข้าสมัครดูแลของใช้แล้วก็ ห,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 หักเขาอะไรเนาะหากเขาเขารลวเขาเหมือนกับับซิ่งที่เขาเป็นได้นะทุกคนเอนเรื่องอันหน้าตานี้บุคลิกนี้วแบบเดี๋ยวแรกก็ไนนนด้เนาะเี่เอาปลาเราสามารถอัน ได้หูเห็ดหูห้า้าบเบียห้าเงินสก,กันหะนะจาจังสีน่แหละเรื่องหน้าตานี่ก็บปสําคัญสําคัญเี๋ว่าลมกันมาเอากันมาเข้าใจกันโบนะไปกันไปกันได้โบจังสีนี่แหละ ส่วมมะกอทันมนกะทันเหมยังหูง่ายๆนีไ่ไสส่วนตัวก็คือเป็นคนกินไ้เว้าไวแล้วก็กินคำง่ายๆแล้วค่อิม่มออไว อันย้อนน้าจ๋าเซียสับเอ็นปลี่ยวเลยทุกคนเอิ้นผ่านกําลอยเก้าสิบบางคนเปื้อยกันเป็นน้องก็ได้เป็นเอื่ยก็ได้เป็นเจก็ได้แเดอแจ้คนเฉื่อยเนาะเอิ้นอีก็ได้ทั้งเป็นเซี่ยวกันแล้วแต่บุธเซียวกันเป็นคนมักมวนเนาะเป็นคนเอ็นจอยเป็นคนตลกถ้าดีมากก็ดีไปถ้าไล่มากก็ไล่ไป แรงมาแรงกลับแมนบอกเรา,าได้ก็บคอมากินมะมกินส้มมีคนเจ็บท่านมาจัดแค่แราคาเ่าได้จัดแค่แราคาเ่าได้เขาต้องกวดเบิรงแค่ตัวจริงเนาะว่าแค่จะเอาไปรักษาเป็นได้ แค่โซนอ่ะแค่บ wow. ah ิดแค่เบียวทางกระต่ายยืนอ่ะเป็นจังซันจังซีของเขา้องดีก่าตัวจริงเนาะเขาจึงประเมินมาราคาเท่าได้เนาะเรื่องนักเที่ยวหนึ่งแล้วก็น้องน้อยเพื่อผู้นึ่งชิวท่านอ่ะเลยเป็นแค่เมียงนี่อัดได้เลยบออันนี้ก็ต้องกวดเบึงตัวจริงเนาะว่าเมียงเดิกเมียงตื่นคันท่าเมียงเดิกเขาก็จองได้ปัวถ้ท่าเมียงตืนเขาก็ต้องได้อัดได้เลยขันท่าว่าเป็นเมียงไรเขาคันท่าว่าเขาปัวอะไรเขาก็มีจะท่อนทิ่มเลยเนาะตัวนี้นะ อันนี้มาตอบคอมเมนต์ทางติ๊กต็อกเนาะทางเพจทางอันยูทูบเป็นกันหน้าหักลายทุกคนทางเพจนี่ก็มาขอบใจเยอะเชียร์กดไลค์กดแชร์ทุกทุกคลิปมึงคนสีเทามาเป็นยังคือบวกกัดเป็นนวยเลยมันนวยใหญ่เลยเนาะมันกัดบะไรกัดกระไดดูแต่มันกัดบวกข้าวเยนบวคข้ cắt cái đây luôn cắt ừ. xưa bên ngoài cả nước là cứ bốc kim bên lấy cỡ mi pop kiểu bao mấy kiểu xì <laughs> nói không na mình ừ được bao gió thì sôi không có cái chạy thì tạm cắt bên đây thử cân Ừ. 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 มะก,กะทันเราให้เบิ่งมะก,กะทันน้มมยอยเนี้ยมะกะทันอันนี้นา่าจะเป็นมะก,กะทันพันแหละเห็นบ่ม,ม,ม,มันุ่ยป๊อกเนี้ยเห็นบ่เมื่อสิท่าบ่เฮ่นแต่หน้าขนกินคือบื่เห็นมะกะทันบืน่เห็นอาหารเด็กว่าสันโอ้ย อีกส kh <c ười> ีถังไรฮะถังไล่ต้องค่อยนี่ก่อนเห็นบ่าคือบุเห็นอาหารเห็นแต่หน้าคนถือว่าไมบ่บอกนี่นี่แหละอืมันวาดแล้วจุดเจลกับแหดกแล้วเจ้พ้ามักส้มกับสนส้มถ้ามักบ้านกับสีบ้าน มันบริสุทธิ์หมดบ้านถ้าว่ากินเหมือบ่เบื่มมันไล่มันง่ายถ้ากินเหมือนหนึ่งสองหน่วยอย่างอีมอ่ะมันก็ทันเลยบุ๊มเนมักแอปเปิ้ลมันก็ทันพัน จะมีน้องคุณึ่งว่าหน้าตาคือน,น้องทรายคุณแม่ขอร้องโดยขอบเจนไ่เอาไปามาเขาแกคือดาราเพราะว่าคุณทรายเป็นดาราเนี่ยเขาแกอีเป็นดารา,า,าคือเราแหละอลิลี่พนันกันป่ ที่ว่ากินไข่แพนอันกินอันกอบๆน้ำเป็นไข่แพนได้ทุกคนซื้อได้ที่นครร่วงนนอะไรนครร่วงอยูตาราเซาเพิ่นกับไข่ถือกันเ <c oughs> พราะว่าเพิ่นกับทรงมีสขาสขาทรงเป็นยู่บุญเป็นไข่คืยอถไาอยากกินแบบออริจินอลแบบกินต้นสับนั่นแบบกินแซ่บกินไข่แพนแซ่บนะต้องมาลุ่มหัวบางเนะาะแล้ไข่แพนนะบ้าควรจะส่งมาอยู่ลุ่มหับบางเนาะซักข้าลุงมหับบางก็ไข่ครับอันไข่แพน อันที่ว่ากินกอบกบนมันเป็นไข่เพนซื้อยูทาสปูซี่ไข่เพนนั้นมันอมาเดสนำบ้างแซ่บแซบ,แบยังติดใจยอยู่ในมุอหน้าเลยคืเห็ดคลิปกินไข่เพตนตอนเดี๋ยวทุกคนฮะคอมเมนต์เข้ามาอ่านเนาะ แต่กันกะจะติตอบบางส่วนกะจะติตอบตให้หมดกับบ่กใครมีเวลาเวลาเข้าไปจะเห็นคอมเมนต์ที่ว่าได้ทหาาม้อสีเชี่งให้จะเอาคอมเมนต์ที่ว่าบักบุรี่คนเดือนท่านออกขึ้นขึ้น,น,นว,ออว่าเออบุกควรเห็ดจังซีขนาดว่าเรา,า,าก็พาพกระบุกม,มาคือกันทันแหละ ทั้งทั้งที่บูอันบูฮัตัวต้นของเข้านะแล้วฟาวเตจีเอันบุรีฟาวเตจอันแบบเบาบินประมาณง่ามเกียจคนอื่นเข้ากับปมูมักคือกันถือตัวเป็นเบามีให้ตัวตัวกับปมูมักคือกัน นี้เราเอฟซถังตงิ k t o กเ้อถังเพ็นนะหักได้กินวันนี้เย,ย่ะเงี่ยกะทัน กระถั่นกอบมักระถั่นกอบงไหน่อยข้าวข้ามกระถั่นก้อนนี้เยอเบอร์เฮดมาเฮนจะน้าคนกิน เห็นอาห้าเคซี Sch ิกตอก ว่าําเกลยวก่อ ก็นากินบบซ้ำเวยกินไล แซ่แบแซ่บได้โอเคคือเกาอแหละทุกคนสองท่นานบอกอานงขี่แซ่บกะจะดืมฝากก้ไตกุ้งแศงเนาะทุกคนวันนี้ท่นานบอกอานงข้าวราไปก่อนทุกคนเฝาไปเรียกดูสิงกันนี่จุดจิ้มจุดไปบักกไก่ไมือหน้าพอกันไหมอทุกคนวันนี้โอ,อ,อลิัวท่านบอกอานงข้าวราไปก่อนฮัลทุกคนเด้อบาย 嗯。<laughs>